ยังอยู่กับเราสองคนกับรายการคันโปรดในช่วงของ Motor Focus นะคะ วันนี้พี่กันจะพาไปชมอะไรคะ
วันนี้จะเจาะลึกเลยกับ ที เอส แอล
ที เอส แอล คือ
ที เอส แอล ที่เป็นค่ายรถยนต์อิสระรายใหญ่เลย เขานำเข้ามาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Benz Porsche
อ๋อ
แต่ละคันนี้เรียกว่าซุปเปอร์คาร์หรูๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
จัดเต็มแต่งเต็มเลยชุดแต่งของเขา
อือหือ
เดี๋ยววันนี้จะไปดูกันว่าในปี สองพันสิบสาม เนี่ย การตลาดเขาจะมีแผนการตลาดยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยในช่วงของ Motor Focus และตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณสุริพร อุดมผลวณิช ซี อี โอ ของ ที เอส แอล ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในฐานะผู้นำเข้าอิสระรายใหญ่เนี่ย อยากทราบเลยว่าการตลาดของปี สองพันสิบสาม เนี่ยมองยังไง
ก็จริงๆเนี่ยในปีนี้ต้องถามว่าการทำทำการตลาดเนี่ยอาจจะยากขึ้นนิดนึงด้วยด้วยความที่ตลาดก็เติบโตนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปในหลาย
ครับ
ๆ ส่วนแต่จริงๆแล้ว ที เอส แอล เองเนี่ยเรามีจุดยืนชัดเจนอยู่แล้วว่า แน่นอนว่าถ้าทุกคนเนี่ยต้องการซื้อรถกับ ที เอส แอล เนี่ยเขาจะรู้แล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ ที เอส แอล คือ excellent service
ครับ
อ่าเวลาเราพูดคำว่า excellent service เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า service แค่รถยนต์เท่านั้นแต่เรายังให้บริการไปถึงคนขับรถยนต์ด้วย
ครับ
ก็คือลูกค้าของเรา
ครับ
นั้นในการทำการตลาดของปี สองพันสิบสาม เนี่ย เราจะเน้นไปที่คนขับรถ คือเราจะไม่ mass ละ เราจะเข้าไปถึงผู้บริโภคหรือ
ครับ
target ที่เป็นกลุ่มลูกค้าเรา ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าใหม่ หรือว่ากลุ่มลูกค้าเองเดิมก็ดีนะคะ โดยสำคัญที่สุดเนี่ย ในการ service เนี่ย ถ้าเราพูดทั่วๆไปคนอาจจะไม่เห็นภาพ เราก็มีบัตร Miracle Card
ครับ
อ่าถ้าทุกคนติดตาม ที เอส แอล เนี่ยจะรู้ว่าที่เราเป็นผู้นำเข้ารายเดียว ที่มีสิทธิพิเศษให้ลูกค้าในบัตร ลูกค้าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยจะรู้แล้วว่าถ้าซื้อกับรถกับ ที เอส แอล เนี่ยจะได้บัตร Miracle Card
เป็นบัตรสมาชิกชื่อว่า Miracle Card
Miracle Card ค่ะ
ใช้ทำอะไรได้บ้างครับ
อ่ะ ใน Miracle Card เนี่ยสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถเนี่ยจะแบ่งออกเป็น Gold กับ Platinum ก็ตาม range ของรถไปนั้น
ครับ
ในบัตรเนี้ยหนึ่งแน่นอนได้ส่วนลดทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับ Service ใน ที เอส แอล ไม่ว่าจะเป็นล้างขัดเคลือบแล้วนอกจากคุณออกไปแล้วเนี่ยยังสามารถเข้ามาล้างรถฟรีขัดเคลือบรถฟรีแล้วก็ได้ส่วนลดต่างๆอีกมากมาย แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยยังมีสิทธิพิเศษที่จอดรถตามห้าง ไม่ทราบเคยเห็นไหมคะ
ครับ
ถ้าไปตามห้างต่างๆเนี่ยใครถือบัตร Miracle Card เนี่ยจะรู้สึก proud มากเลย
ครับ
ซื้อรถ ที เอส แอล เนี่ยจะได้จอดรถฟรี และก็ยังมีลิมูซีนรับส่ง มีส่วนลดร้านอาหาร ร้านโรงแรมต่างๆ ซึ่งสิทธิพิเศษต่างๆใน Miracle Card เนี่ยจะค่อนข้าง special กว่าบัตรทั่วๆไป
ครับ
นั่นคือวิธีการทำการตลาดของ ที เอส แอล คือเราดูแล ลูกค้าเราดูแลผู้บริโภคของเรา แล้วก็ดูแลไปถึงรถยนต์ด้วยค่ะ ก็คือเราเข้าไปอยู่ในใจเขาในไลฟ์สไตล์ในทุกๆส่วนของชีวิตมากกว่าการทำการตลาดแบบ mass อะค่ะ
นอกจากนี้ยังมี magazine ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ย คือพอเราออก Miracle Card มาเนี่ยถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จมาก เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งในวิธีการทำการตลาดที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้จักเรามากขึ้น
ครับ
นี่เราก็มาคิดว่า เอ๊ะทำยังไงเนี่ยเราถึงจะสื่อสารกับผู้บริโภคได้ชัดเจนมากขึ้น ก็เลยเกิด Miracle Magazine ขึ้นมาที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะ คือ Miracle Magazine ในนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดของ ที เอส แอล ว่าเอ๊ะในแต่ละปีหรือแม้แต่ในแต่ละ quarter เนี่ยเราทำอะไรบ้าง มีรถอะไรที่เป็นโมเดลใหม่ เรามี service อะไรใหม่ๆ มีอะไรที่เกิดขึ้นในต่างประเทศหรือแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนั้นเราจะบรรจุทั้งหมดเนี่ยไว้ใน magazine เล่มนี้และทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเป็น Product หรือเป็นของที่เป็น High End เหมาะกับกลุ่มลูกค้าเราทั้งหมดค่ะ
ครับ ส่วนใหญ่คนที่ซื้อรถไปเนี่ยเขาก็จะกังวลเกี่ยวกับบริการหลังการขายการซ่อมบำรุงรักษาเนี่ย ตรงนี้ ที เอส แอล มีนโยบายยังไงบ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่าในในไตร pillar ของ ที เอส แอล เนี่ย Excellent Service เนี่ยเป็นเป็นนโยบายข้อแรกอยู่แล้ว
ครับ
ที่เราที่เราให้ความสำคัญมากที่สุด ดังนั้นเนี่ยนโยบายตรงนี้มันกลับมาดีกว่ามันเป็นเหตุผลที่ทำให้ลูกค้าต้องซื้อรถกับ ที เอส แอล
ครับ
นั้นเราดูแลลูกค้าเสมือนคนในครอบครัว เราดูแลรถเขาเสมือนเป็นรถของเราเอง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนโยบายตรงนี้เนี่ยชัดเจนอยู่แล้วเรื่องการดูแลรถยนต์เรามีสต็อกอะไหล่ที่เพียงพอเรามีมีช่างที่มีมาตรฐานที่สามารถให้บริการได้รวมถึงที่สำคัญที่สุดเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเราได้เปิด P W I S Master สำหรับสำหรับรถซูเปอร์คาร์คนขับ
ครับ
Porsche ทุกคนจะกังวลว่าเอ้ยซื้อ Porsche กับผู้นำเข้าแล้วซ่อมที่ไหน
ครับ
นั้นเนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้แบบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราขาย Porsche ได้ดีมากเพราะว่าเรา P W I S Master เนี่ยเรามีเครื่องมือที่สั่งจากเมืองนอกโดยตรงเป็นเครื่องมือของแท้มีช่างที่ไป
ครับ
training ที่เยอรมันรวมถึงรถ Porsche ทุกคันเนี่ยที่มาซ่อมกับเราเนี่ยจะซ่อมอยู่ในห้องแอร์อยู่ในห้องกระจกนั้นเนี่ยทำให้เรามีบริการหลายๆส่วนใน After Sale เนี่ยที่แตกต่างจากผู้นำเข้าอิสระรายอื่นค่ะ
เห็นว่ามีโครงการที่ชื่อว่า Smart ด้วยใช่ไหมครับ
คือจริงๆแล้วทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะอะไรคือ เอส เอ็ม อาร์ ที
ครับ
ทุกคนคือ เอส เอ็ม อาร์ ที เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออีกอีกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการแตกลายแบรนด์ของ ที เอส แอล
ครับ
คือ ที เอส แอล เนี่ยเป็นเป็นเป็นแบรนด์ใหญ่เป็น core brand แล้ว
ครับ
ทีนี้เรา launch เอส เอ็ม อาร์ ที ออกมาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเองเนี่ยเราเน้นเรื่องเรื่อง service เราก็เลย launch แบรนด์ เอส เอ็ม อาร์ ที ออกมาฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าเห็น เอส เอ็ม อาร์ ที เนี่ยบนรถเนี่ยจะติด เอส เอ็ม อาร์ ที คือคุณจะได้รับบริการที่ดีที่สุดคุณจะได้รับบริการที่เยี่ยมที่สุดในทุกๆอย่างหลังจากที่คุณซื้อรถจาก
ครับ
ที เอส แอล ไปแล้วค่ะ
ครับ อ่านอกจากนี้เนี่ยเห็นว่าทาง ที เอส แอล เนี่ยจำหน่ายรถไฮบริดเยอะมาก
ค่ะ
หลายคนกังวลว่ารถไฮบริดนี่คือจะซ่อมยังไงเหรอ สามารถซ่อมได้ไหม ตรงนี้จะเชื่อมั่นได้ยังไงครับ
คือจริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่า เราเองเนี่ยเอ่อเราทำธุรกิจในการนำเข้าเนี่ยมาประมาณ เก้า ปีแล้ว แล้วตั้งแต่เอาผ่านรุ่นแรกที่เป็นไฮบริดเนี่ย
ครับ
ที่เราเป็นเจ้าแรกที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้ความสำคัญกับรถไฮบริดมาก เพราะเรามองว่ามันเป็นพลังงานทางเลือกที่น่าจะเป็นเทรนด์มาในอนาคต และตลอดเวลาจะไม่ว่าจะรถยนต์ค่ายไหนก็ต้องผลิตรถยนต์ที่เป็นไฮบริดฉะนั้นที่เราเองเนี่ยตั้งแต่เมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่เอาผ่านรุ่นแรกที่เป็นไฮบริดเนี่ยเราเองเราได้ส่งช่างเนี่ยไป train ที่ญี่ปุ่นและทุกวันนี้ก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องฉะนั้นไม่ว่าจะมีรถไฮบริดใหม่ๆมาเนี่ยจะเชื่อว่าส่วนใหญ่แล้วผู้บริโภคจะคิดถึง ที เอส แอล ก่อน แต่จริงๆเราต้องเรียนอย่างนี้ว่า รถไฮบริดเนี่ยไม่ใช่รถที่ทุกคนควรจะต้องกังวล
ครับ
ทุกคนจะต้องกังวลแบตเตอรี่นู่นนั่นต้องบอกว่าวันนี้คือบริษัทแม่ทุกที่ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็แล้วแต่เนี่ยคือเทคโนโลยีมันพัฒนามากแบตเตอรี่เนี่ยคือใช้ไปเถอะค่ะคือไม่พังงั้นลูกค้าเนี่ยจะกังวลแบตเตอรี่ไม่กล้าใช้จริงๆ
ครับ
ตัวเจเองเนี่ยรณรงค์ให้ใช้รถไฮบริดนะคะเนื่องจากว่ามันช่วยช่วยประหยัดพลังงานแล้วก็แล้วก็ช่วยช่วย
ครับ
save สิ่งแวดล้อมด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะซื้อรถไฮบริดเนี่ยแล้วกังวลก็เชิญมาที่ ที เอส แอล ดีกว่าค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจ เพราะว่าเราตรงนี้เราเราเราพัฒนามานานมากแล้วจริงๆค่ะ
<laughs> ครับผม นอกจากนี้เนี่ย เห็นว่ามีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยสำหรับคนที่ซื้อรถจาก ที เอส แอล
ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วอย่างที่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 ถามนะคะคือคนเวลาซื้อรถเนี่ยยังไงก็กังวลเรื่องบริการหลังการขายในหลายๆส่วนเราเราไม่รู้หรอกว่าวันดีคืนดีเราขับไปที่เชียงใหม่
ใช่ครับ
ลำปางอะไรก็แล้วแต่เอ๊ะห้าทุ่มหกทุ่มเที่ยงคืนอะไรก็ว่าไปว่ารถมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือเป็นอะไรขึ้นมาดังนั้นเนี่ย
ครับ
เราเลยมีบริการตัวนี้ให้ลูกค้าคือเมื่อไหร่ก็ตามเราจะมี call center คือถ้ารถลูกค้าเป็นอะไรไม่ว่าจะกี่โมงกี่ยามให้โทรมาถ้าไม่มีศูนย์แถวนั้นหรืออะไรเราก็จะยกสไลด์ไปรับทันทีแล้วก็เอารถกลับมาที่ที่เราให้เราดูแลแล้วนอกจากนี้เนี่ยบางบางทีเนี่ยถ้าลูกค้าเนี่ยไม่สามารถหาที่พักได้เราก็ยังมีโรงแรมให้ฟรีมีตั๋วเครื่องบินแล้วก็มีรถไปรับลูกค้ากลับด้วยค่ะนั่นคือบริการที่มันเป็นบริการที่พรีเมียมแล้วก็เป็นบริการที่มันถูก add on อยู่ในบัตร Miracle Card ด้วยสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถเราทุกท่านค่ะ
คือเรียกว่าครบวงจรเลย ดูแลหมดเลยทำให้หมดเลย
ถูกต้องถูกต้องครบวงจรเราบอกแล้วเราไม่ได้ดูแลแค่รถยนต์ค่ะดูแลถึงคนใช้รถด้วยค่ะ
ปัจจุบันเนี่ย ที เอส แอล มีโชว์รูมทั้งหมดกี่แห่งตรงไหนบ้างครับ
คือจริงๆที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะเป็นเป็นโชว์รูมแห่งที่สามจริงๆเรามีทั้งหมดสี่แห่งนะคะสาขานี้เนี่ยเป็นเป็นทองหล่อใจกลางเมืองแต่จริงๆแล้วสำนักงานใหญ่เนี่ยอยู่ที่แจ้งวัฒนะแล้วสาขาที่สองก็คือสาทรแล้วก็สาขาที่สามคือสาขานี้แล้วเมื่อเมื่อปลายต้นปีที่แล้วค่ะปีสองพันสิบสองเนี่ยเพิ่งเปิดสาขาที่ภาคใต้คือที่ภูเก็ตค่ะก็ทั้งหมดเนี่ยรวมเป็นสี่สาขาค่ะ
ครับ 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 ไปเปิดที่ต่างจังหวัดด้วย
ค่ะ
ตรงภูเก็ตเลย
ใช่ คือเรามองว่าจริงๆแล้วในตลาดกรุงเทพอย่างที่เรียนว่าจริงๆซื้อรถเนี่ยลูกค้าซื้อรถเนี่ยไม่ได้ซื้อแบบโอ้โหส่วนใหญ่แล้วนะคะไม่ได้ซื้อปีนึงหลายๆคันโดยโดยโดย nature ของผู้บริโภคอะแล้วเรามองว่าทุกสาขาที่เราเปิดเนี่ยจะต้องมีบริการหลังการขาย
ครับ
แล้วเรามองว่าเอ๊ะจริงๆในกรุงเทพเนี่ยมันเพียงพอแล้ว
ครับ
แล้วเราดูด้วยสถิติเนี่ยเรามีเรามีลูกค้าที่ใต้เยอะมาก เราก็เลยถือโอกาสไปให้บริการลูกค้าตรงนั้นรวมถึงลูกค้าที่สนใจจะซื้อรถนำเข้า แล้วอยากได้บริการที่ดีก็เลยมีโอกาสได้ไปขยายสาขาที่เมืองภูเก็ตค่ะ
ครับ ย้อนกลับมาในตัวของรถนิดนึงว่าในปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ย ตัวไหนขายดีที่สุดครับ
จริงๆ ปี สองพันสิบสอง ก็ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าตัวที่ขายดีเนี่ยถ้าถ้าเป็นประเภท Luxury เนี่ยที่ทางที่เราขายหรือว่าเป็น
ครับ
High End เนี่ยคงเป็นพวกเอ่อ Porsche ซึ่งรุ่น Carrera เป็นเป็นรุ่นที่เราขายดีที่สุด
ครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นทั่วอาจจะ mass ลงมานิดนึงเนี่ยก็เป็น Mercedes-Benz E-Class E-Coupe Saloon นะนะคะแต่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นก็แน่นอนอยู่แล้วตลาด เอ็ม พี วี เอาผ่าน Vellfire กินตลาดแน่นอนค่ะ
แล้วใน plan ของ สองพันสิบสาม เนี่ยครับ จะเปิดตัวอะไรใหม่ๆบ้างไหม
ค่ะจริงๆ ถ้าลูกค้าติดตามที่เราจะรู้ว่าถ้ารถใหม่เนี่ยเรื่อง fresh product เนี่ยต้องต้องมาดูเราไม่ว่าจะรถ option เต็มรถ option ใหม่ๆเนี่ยให้มาดูที่เราได้เลยในปี สองพันสิบสาม เนี่ยที่จะเห็นเนี่ยรถที่จะมี product ใหม่เนี่ยประมาณ quarter แรกเนี่ยก็จะมีเอ่อ Cayman
ครับ
ค่ะแล้วก็มี Saloon Facelift นะคะแล้วก็ในช่วงกลางๆปีถึงปลายปีเนี่ยก็จะมี S-Class ตัวใหม่นะคะแล้วก็มีตัวคาจุนที่เป็น Baby Cayenne แต่ว่า
ครับ
ตัวนี้ก็ก็ยังไม่แน่นอนเราก็อาจจะยังมี Product อื่นๆอีกหลายตัวให้ลูกค้ารอลุ้นกันค่ะแต่อีกอันนึงจริงๆที่ที่อยากเสริมเลยคือจริงๆเราเราโชคดีเรามีโอกาสได้ได้เป็นตัวแทนเออแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะคะ
ครับ
ในการทำชุดแต่ง วาร์ของ Mercedes-Benz หรือการทำชุดแต่ง Luma นะคะแบรนด์ Luma Design ซึ่งซึ่งเป็นเป็นเป็นแบรนด์ที่ถนัดทางด้าน
ครับ
Porsche ดังนั้นเนี่ย
ครับ
ปีหน้าเนี่ยจะเห็นที่เราเนี่ยทำการตลาดของตัวนี้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าคือลูกค้าเนี่ยอ่ะเบนซ์แน่นอนขับไปเจอเต็มไปหมด
ครับ ครับ
ทำยังไงคือคุณอยากแตกต่างอยากดูหรูหรา
ครับ
ขับโตโยต้าอยากให้รู้สึกว่ามันคือ Lexus นึกออกไหมคะ
สวยกว่าคนอื่นหน่อยได้ไหม
ก็ อ่ะใช่สวยกว่าคนอื่นดูหรูหรากว่าฉันมีรสนิยมนะ
ครับ
ก็ไปซื้อชุดแต่งมาไม่ว่าจะเป็นว้าเป็น Luma เอามาติด Mercedes-Benz เอามาติด Porsche ให้รู้สึกว่าเอ้ยคือคือมันแตกต่างอะไม่ใช่รถทั่วไปค่ะ
ครับ แต่ที่เราพูดกันอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็อยู่ในโชว์รูมของทองหล่อ
ค่ะ
อยากให้คุณเจพาเดินชมรถหน่อยว่าชุดแต่งมีอะไรยังไงพิเศษนะครับผม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง กับชุดแต่ง Luma แล้วนะครับผม อยากให้คุณเจพาเดินชมนิดนึงครับ
ก็จริงๆ คันนี้เป็นเป็น Carrera S นะคะที่เราเป็นเป็นคันแรกที่เอามาแต่ง
ครับ
Luma Design คู่กับ
ครับ
Cayenne ที่เราเพิ่งแต่งไปแล้ว แล้วก็โชคดีได้ขายไปแล้วใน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 งาน Motor Expo ค่ะ
ครับ
ก็จริงๆเนี่ย Luma Design ความโดดเด่นของมันเนี่ยถ้าทุกคนรู้จักเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นแบรนด์ที่มีความดุดันแต่ในความดุดันเนี่ยมันมีความ
ครับ
luxury อ่ะเวลาที่
ครับ
Luma Design เนี่ยของ Luma Design เองเนี่ยนอกจากจะแต่ง part ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันยังสามารถเป็น complete car คือแต่งเครื่องยนต์ได้ด้วย
ครับ
ถ้าใครชอบความเร็วความแรงเนี่ยสามารถเติม kit เพื่อให้แรงม้าผ่านด้วย เดี๋ยวให้กล้องลองตามดูก็ได้ค่ะนี่จะเห็นว่าเราก็จะมีการเปลี่ยนล้อเป็นแม็กยี่สิบสองนะคะ
ครับผม ครับผม
มันก็จะไม่เหมือนกับล้อของ Carrera ทั่วไปที่ติดมาจากโรงงาน
จะใหญ่มากเลยเต็มเต็มเลย
ใช่ใช่ค่ะเป็นเป็นแม็กยี่สิบสองค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูตรงกันชนหน้าเนี่ยก็มีการเปลี่ยนกันชนหน้า
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนโลโก้ตรงนี้ฉะนั้นคนขับไปเนี่ย เอ๊ะ จะรู้สึกว่ามันมันแตกต่าง มันจะดู sporty ขึ้น
ครับ
และในความ
ไม่ใช่พอร์ชธรรมดาแต่งมันแล้ว
ไม่ใช่พอธรรมดาอ่าแต่งมาแล้ว แล้วก็มันจะรู้สึกว่าให้ความดุดัน แล้วก็มีความหรูหราในตัวเอง แล้วถ้าเกิดใครชอบแบบ complete car ก็สามารถที่จะใส่กล่อง kit แล้วเพื่อเพิ่ม engine ได้ด้วย เพิ่มแรงม้า อ่าทำให้ทำให้การขับขี่เนี่ยเร็วขึ้น
ครับ
สนุกขึ้นค่ะ
ครับผม โอ้สวยมากเลย อันนี้มีกี่สีครับตอนนี้
ใช่ค่ะ สวยมาก จริงๆ คันนี้เนี่ยเจไม่แน่ใจแต่ว่าหลักๆเนี่ยมีแน่นอนขาวดำเหลือง
ครับผม
ค่ะก็น่าจะประมาณ สาม สีค่ะนั้นถ้าใครไม่อยากขับ Carrera ขับ Porsche หรือแม้กระทั่ง Porsche รุ่นอื่นนะคะ ไม่ใช่แค่
ครับ
Carrera ไม่ว่าจะเป็น Boxster Cayenne หรือ Carrera เราสามารถเพิ่มเติมชุดแต่งเข้าไปให้ได้หมด เพราะว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Luma แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยค่ะ
ครับ อ่า ถ้าคนดูสนใจเนี่ย เขามาจองตัวเนี้ยรอนานไหมครับ
จริงๆ เจจะมีสต็อกอยู่แล้วค่ะทุกทุกรุ่นแต่ว่าถ้ามีอันไหนที่คนดูไม่ชอบหมายถึงว่ารถเนี่ยที่ไม่โอเคก็เราสามารถออเดอร์ใหม่ให้ได้ค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเรามีสต็อกพร้อมส่งอยู่แล้วเป็นปกติค่ะไม่ว่าจะเป็นรถธรรมดาหรือเป็นรถที่พร้อมชุดแต่ง complete มาจากเยอรมนีค่ะ
เผื่อบางท่านแบบเห็นแล้วชอบมากใจร้อนอยากได้เลย
ก็ซื้อไปเลยค่ะ
มาถึงแล้วเอาไปเลยได้ไหม
ถูกต้องเดินเข้ามาโชว์รูมสาขาไหนสี่สาขารับรถกลับไปได้เลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สอบถามนิดนึง บอกได้ไหมค่าตัวเท่าไหร่ครับ
ค่ะ คันนี้เนี่ยเออจริงๆแล้วปกติเอ่อพอรวมชุดแต่งแล้วทั้งหมดเนี่ยสนนราคาอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ล้านห้าแสนบาทค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เรียกว่าคุ้มค่าสำหรับแบบชุดแต่งเต็มๆขนาดนี้
คุ้มค่าค่ะไม่แพงเหมาะกับคนรุ่นใหม่
ครับผม
<laughs> ค่ะ
โอเค นอกจาก Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วมีคันนี้อีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็เมื่อกี้อย่างอย่างที่จะเรียนไปแล้วนะคะว่าเราเองเนี่ยนอกนอกจาก Luma Design ที่เราเอาเอาเอาแบรนด์นี้มาทำกับตัว Porsche เราเองยังโชคดีที่ได้เป็น Authorize ของวาร์นะคะคือข้อดีของ
ครับ
วาร์ เนี่ยคือว่า คือหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเขาอาจจะแบบต้องเปลี่ยนฝากระโปรงเปลี่ยนอะไรไปเลยซึ่งลูกค้าบางท่านเนี่ยไม่ชอบคือรู้สึกว่ามันมากเกินไป
ครับ ครับ
แต่ชุดแต่งว้าเนี่ยเป็นการต่อลิ้น คือ
ยังไงครับ
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ มันไม่ต้องเปลี่ยนกันชนหน้ามันยังเป็นกันชนเดิมอยู่ใช่
นะครับนี่นะครับอ่า นะครับ ต่อยื่นมา
แล้วในในตัวการต่อเนี่ยมันใช้เขาเรียกว่าอะไรคาร์บอนไฟเบอร์
ครับ
คาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยมีน้ำหนักที่เบา แล้วให้ความสวยงาม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยชุดแต่งของว้าเนี่ยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีภายใน ก็มีการเปลี่ยนภายในไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัย ตัวแป้นเบรก แล้วก็เบาะภายในด้วย
ครับ
คือของว้าเนี่ยจะ complete แล้วก็เปลี่ยนหมดเลยทั้งคัน แต่ทั้งหมดนี้ลูกค้าไม่ต้องถอดฝากระโปรงออก ไม่ต้องเอาไอ้นู่นไอ้นี่นั่นออก คือยังให้ความรู้สึกที่เป็นเบนซ์เหมือนเดิม
ครับ
เพียงแต่มีอะไรที่เพิ่มขึ้นให้เรารู้สึกว่า เอ้ย มีมีสีสันในการขับขี่รวมถึงแม็กรถยนต์ด้วยค่ะ
เป็นเบนซ์ที่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ
รุ่นนี้มีกี่สีครับ
ก็จริงๆ ถ้าถ้าเป็น Mercedes-Benz เนี่ยมีมีแทบทุกสีเลยค่ะ ถ้าลูกค้าเข้ามาจะขาวดำบรอนซ์น้ำตาล อะไรอย่างเงี้ยสีเทาเข้ม นกพิราบพาลาเดียมมีหมดค่ะนั้นเข้ามาเนี่ยถ้าไม่ชอบรถแบบธรรมดา หรือใครที่ซื้อรถไปแล้ว
ครับ
อยากได้ชุดแต่ง เราก็มีชุดแต่งให้พร้อมรับรถเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ซี แอล เอส E-Class เอส แอล เค คือมีทุกรุ่นของ Mercedes-Benz ค่ะ ก็สามารถเพิ่มเติมชุดแต่งวาไปได้เลยค่ะ
ซึ่งในสต็อกของพร้อมแล้ว
ของพร้อมแล้วค่ะ ใช่ เรามีสต็อกรอลูกค้าอยู่แล้วค่ะฉะนั้นวันนี้ใครขับรถอยู่บนถนนเบื่อฉันไม่อยากเหมือนคนอื่น เชิญเอารถเข้ามาที่โชว์รูม ที เอส แอล ค่ะ
ครับผม อ่า นิดนึง
ค่ะ
คันนี้ค่าตัวเท่าไหร่ครับ
คันนี้ค่าตัวอยู่ที่หกล้านห้าแสนบาทค่ะ
หกล้านห้าแสน
ค่ะ
ก็ไม่แพงสำหรับชุดแต่งเต็มขนาดนี้
อ่าไม่แพงเลยค่ะ จริงๆก็เพิ่มอีกนิดหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับกับผู้บริโภคด้วย บางคนเนี่ย เอ๊ะต้องการที่จะเพิ่มแรงม้าหรือเปล่า หรือว่าต้องการแค่จะเปลี่ยนล้อแม็กหรือต้องการแค่จะเปลี่ยนแค่ชุดแต่งนั้นเราสามารถที่จะ add on เหมือนเป็นของเล่นอะ
ครับ
เติมในคอมพิวเตอร์นั้นทาง ที เอส แอล เองทุกสาขาเนี่ยจะมีให้เลือกว่าอยากได้อะไรเปลี่ยนลิ้นหน้าเติมลิ้นหลังเปลี่ยนสเกิร์ตข้างอะไรก็ว่าไปค่ะ
และที่สำคัญชุดแต่งของวาสและดูมามีเฉพาะ
ค่ะ ที่ ที เอส แอล ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ต้องมาที่นี่เลย
ต้องมาที่นี่เลยเพราะว่าเราเป็น authorized แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยค่ะ
ครับผม ท้ายแล้วครับ อยากฝากอะไรถึงแฟนรายการคันโปรดที่ดูอยู่ครับ
ก็สำหรับแฟนรายการคันโปรดนะคะ ก็วันนี้เนี่ยในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็จะเห็นกันอยู่แล้วว่ารถติดเหลือเกินกรุงเทพได้ทุกคนเห็นว่าไอ้รู้สึกว่าขับรถมาไอ้นับวันนับวันยิ่งติดมากขึ้น
ครับ
ยังไงก็ขอให้ทุกคนเคารพกฎจราจรอาจจะช่วยกันได้บ้างนะคะ แล้วในการซื้อรถซื้ออะไรเนี่ยก็เลือกให้เหมาะกับตัวเอง บางทีไม่จำเป็นต้องแพงเกินไป
ครับ
เพราะว่าเวลาอย่างลูกค้ามาซื้อรถเนี่ยเราจะไม่ไม่แนะนำซีซัวที่เรา เราจะดูเอ๊ะกำลังซื้อของลูกค้าด้วย
ครับ
แล้วอะไรที่เหมาะกับการใช้งานของคุณค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคิดที่จะเลือกซื้อรถนำเข้า ก็อยากให้คิดถึงศูนย์บริการหลังการขายที่สามารถดูแลลูกค้าได้ เพราะว่าเวลาเราซื้อรถเนี่ยเราซื้อครั้งเดียวมันมัน มันไม่ได้ยากหรอกคุณไปซื้อที่ไหนดีก็ได้ แต่ว่าที่ที่จะบริการคุณได้ตลอดในการใช้รถของคุณอีก สี่ห้า ปีเนี่ยจะเชื่อว่าถ้าเป็นบริษัทนำเข้าแล้วเนี่ยมีอยู่ไม่เกินสิบที่ในประเทศไทยที่สามารถดูแลคุณได้ ก็ขอให้ดูแลตรงนี้ แล้วก็คิดถึงรถนำเข้าก็คิดถึง ที เอส แอล แล้วกัน
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเจนะครับผมที่ให้เกียรติร่วมรายการในวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ได้ขอบคุณค่ะ